ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของนางสาวมัศยา ไพรพฤกษ์ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ รอบการประเมินที่ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับตำบลวังวน ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง บ้านห้วยลึก ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ลักษณะพื้นที่ตั้งเป็นเอกเทศ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับประชาชนในพื้นที่ มีสาธารณูปโภคครบถ้วน มีบรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สกรระดับตำบลวังวน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ตามนโยบายจุดเน้น การดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็นของพื้นที่ได้ ครูศูนย์การเรียนรู้ได้นำแผนปฏิบัติการสู่การปฏิบัติ โดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานตามกำหนด และรายงานผลการดำเนินงานทุกครั้ง สกรระดับตำบลวังวน มีจำนวนนักศึกษาของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกสิบ คน ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อนำข้อมูลมาจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายแต่ละคน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ของนักศึกษา ตลอดจนปัญหาและอุปสรรค เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ นักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเจ็ด คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบ คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน ได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต ครบทุกคน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ครูศูนย์การเรียนรู้มีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม ด้วยการเยี่ยมบ้านเพื่อสอบถามสภาพปัญหาของนักศึกษา พร้อมทั้งให้คำปรึกษา สกรระดับตำบลวังวนส่งเสริมนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น ที่ประสานขอความร่วมมือในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ กิจกรรม มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา ครูศูนย์การเรียนรู้จัดทำวิจัยชั้นเรียนเรื่อง การใช้ภาษาวิบัติในสื่อสังคมออนไลน์ของนักศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาลักษณะของภาษาวิบัติที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ และวิเคราะห์ความคิดเห็นของนักศึกษาเกี่ยวกับการใช้ภาษาวิบัติ สกรระดับตำบลวังวน ให้ความสำคัญกับการนำสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้เรียนอย่างทั่วถึง หนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่นำมาใช้คือกันตังเลิร์นนิ่ง ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ผู้เรียนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ที่หลากหลายได้ทุกที่ทุกเวลา การจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองของสกรระดับตำบลวังวน ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี เห็นได้จากจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่เกินกว่าเป้าหมายตามแผนงานทุกกิจกรรม ซึ่งสะท้อนถึงความต้องการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพของชุมชนอย่างแท้จริง กิจกรรมที่จัดขึ้นมีความหลากหลาย และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้รูปแบบกลุ่มสนใจวิชาการร้อยลูกปัดมโนรา อันเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น วิชาการเลี้ยงหอยนางรม ที่ช่วยสร้างอาชีพและรายได้เสริม รวมถึงวิชาการแต่งหน้าและทรงผม ที่ตอบโจทย์ความต้องการด้านทักษะอาชีพในยุคปัจจุบัน การดำเนินงานทั้งหมดนี้นอกจากจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียนแล้ว ยังเป็นพลังสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ผ่านการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และการนำความรู้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้จริง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของสกรระดับตำบลวังวน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกินค่าเป้าหมายตามแผนงาน โครงการทุกกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านเพื่อเรียนรู้ อ่านเพื่อฝึกอาชีพ บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน ความสำเร็จของการมีส่วนร่วมของศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลวังวนกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูศูนย์การเรียนรู้ร่วมทำแผนชุมชนและผู้นำชุมชน ฝ่ายปกครอง อำเภอ และอบต.วังวน เพื่อร่วมกันวางแผนการทำงานในการขับเคลื่อนตำบลวังวน การจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ การรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง การรณรงค์ไม่ขายเสียง การให้บริการข้อมูลข่าวสาร และการเป็นวิทยากรร่วมในเวทีการเรียนรู้ ซึ่งแสดงถึงความรับผิดชอบร่วมกัน งานตามนโยบายเร่งด่วนและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย และโครงการสำคัญมีจำนวน สิบสาม งาน มีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมาย อาทิเช่น การแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา Thailand Zero Dropout ร่วมกิจกรรมวันสถาปนายุวกาชาดไทย เหล่ากาชาดจังหวัดตรัง พิธีปฏิภาปฏิญาณตนและสวนสนามยุวกาชาดในวันสถาปนายุวกาชาดประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด แนวทางการปฏิบัติที่ดี Best Practice เรื่องบ้านนี้มีเรื่องเล่า บ้านหนังสือชุมชนบ้านห้วยลึกเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน โดยมีจุดเด่นสำคัญคือการขับเคลื่อนกิจกรรมผ่านพลังจิตอาสาอย่างแท้จริง ทั้งจากครู ผู้ปกครอง นักเรียน นักศึกษา เยาวชน และผู้นำท้องถิ่น บ้านหนังสือแห่งนี้ได้รับการยอมรับและยกย่องจากทั้งภาครัฐและชุมชนในแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต และเป็นตัวอย่างของการจัดการศึกษานอกระบบ และการเรียนรู้อย่างไม่เป็นทางการที่ประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะการใช้พลังจิตอาสาเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน ทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงจุดอ่านหนังสือ แต่กลายเป็นหัวใจของชุมชน ด้วยความโดดเด่นและการมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็ง บ้านหนังสือชุมชนแห่งนี้ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกันตัง ผลงานและการดำเนินงานของสกรระดับตำบลวังวน และบ้านหนังสือชุมชนบ้านห้วยลึก ทำให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัดประเภทบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น รวมถึงครูศูนย์การเรียนรู้ได้ได้ดำเนินการตั้งแต่การวางแผนออกแบบกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ไปจนถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับคนในชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานภาคีอื่น ๆ จึงได้รับเกียรติบัตรครูผู้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนดีเด่นบ้านห้วยลึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายและบรรลุผลสำเร็จ เก้า งาน อาทิเช่น เข้ารับการประเมินบ้านหนังสือชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเดินสวนสนามยุวกาชาดจังหวัดตรัง เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย ครบรอบ หนึ่งร้อยสาม ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ได้รับรางวัลระดับดี ระดับประเทศ พิธีกรโครงการประกวดเต้น Cover Dance Contest To Be Number One ครั้งที่ ห้า และการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ครั้งที่ สี่ ณ โรงแรมธรรมรินทนา จังหวัดตรัง ทำหน้าที่ด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพียงให้เสร็จ แต่ให้สำเร็จอย่างมีคุณค่า ขอบคุณค่ะ